นักชีววิทยาที่โอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกา ถ่ายคลิปน้องตัวนี้จากทะเลลึก ดูตอนแรกก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าตัวไหนเป็นหัวหรือหาง สำหรับคนที่ดูไม่ออก อันนี้คือหัว อันนี้คือหาง
What are you doing? Are you so cuddly?
คนพวกนี้ดูเหมือนจะหลงทางก็เลยหยุดถามทาง
Buenas tardes, perdona, ¿para Bolonia? Para allá.
Para allá.
Venga, gracias.
<laughs> Qué bueno, tío. Ole.
น้องคนนี้ดูเหมือนจะพยายามเอานกพิราบกลับบ้าน น่าสงสารน่ะ น้องเพนกวินตัวนี้ดูเหมือนจะตกไปในขี้โคลน นกหวีดน้ำตัวนี้ถูกค้นคิดขึ้นมาหลายร้อยปีที่แล้วในยุคของชาวอินกา มันมีหลายรูปแบบ แต่ว่าใช้หลักการเดียวกันคือการใช้น้ำและลมเพื่อส่งเสียง โอ้โห โคตรล้ำเลยอ่ะ นี่คือคลิปของคนไร้บ้านที่ลอสแองเจลิส
What up, big dog? I see you, baby. Yeah.
น้องเหมียวตัวนี้ติดเจ้าของบ้านมาก ทุกคืนจะนอนด้วยกันบนเตียง แต่เผอิญช่วงสองสามวันนี้เจ้าของไปเที่ยวต่างจังหวัด มันก็เลยมานั่งรอบนเตียงทุกคืนจนดึกดื่น เจ้าของเลยต้องพูดผ่านกล้อง มันถึงจะยอมนอนหลับ